สวัสดีคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม ก็จะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงใน EP ที่ 4 แล้วนะครับ สำหรับคนที่ เข้ามาขอสัตว์เลี้ยงก็ขอบอกเลยว่ามีโคตรเยอะเลยนะฮะ มีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 เกือบ 20 คนฮะโอ้โห ผมก็มาดูคลิปผม ไม่อะไร เดี๋ยวผมก็จะ สุ่มนะฮะว่าใครจะได้รับสัตว์ใน EP ที่ 4 1 ใน 18 คนนะฮะก็สปินเลยนะฮะ ว่าใครจะได้รับนะฮะ ตัว 60 กว่าล้านเลยนะ ก็คนนี้ได้นะฮะคนที่ชื่อ MICK นะอันนี้ผมเอาชื่อย่อเขามาแล้วเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับว่าคนไหน นี่ครับคนนี้นะฮะนี่เลยคนนี้ MICK King เนี่ย ก็คนนี้ก็เป็นคนได้ไปนะครับใน EP ที่ 4 ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอไปแล้วครับบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอีกเรื่องนึงถ้าคนนี้ได้แล้วเดี๋ยว ต่อชื่อระบบผมกลับมาในคลิปนี้ด้วยนะครับไปแล้วครับ